เรามาดูทฤษฎีสัญญาเช่ากันนะคะ
เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าสัญญาเช่าคืออะไร ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ <laughs> ฮ่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เฮ้ย มาได้ไงเนี่ยดาว
ก็มาอธิบายสัญญาเช่าให้เธอไง
อ๋อ แล้วสัญญาเช่าแปลว่าอะไรหรอ
สัญญาเช่าก็คือเป็นสัญญาที่ผู้เป็นเจ้าของให้เช่าสินทรัพย์ของตน แล้วรู้หรือเปล่ามันมีกี่ประเภท
ไม่รู้มีกี่ประเภทหรอดาว
มีสองประเภทก็คือสัญญาเช่าที่จับต้องไม่ได้กับสัญญาเช่าที่จับต้องได้
อ๋อ แล้วสัญญาที่จับต้องได้มีอะไรบ้างหรอดาว
ก็มีที่ดิน อาคาร บ้าน
อ๋อ แล้วที่จับต้องไม่ได้ล่ะ
ก็เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปจากคอมพิวเตอร์ไง
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
สัญญาเช่า สัญญาเช่าเป็นสัญญาที่ผู้เป็นเจ้าของให้ผู้เช่าได้ใช้สินทรัพย์ของตน ซึ่งเมื่อมองลึกลงไป สัญญาเช่านั้นจะแจกแจงชนิดของสินทรัพย์ได้เป็นสองประเภท คือ สินทรัพย์ที่จับต้องได้ เช่น การเช่าที่ดิน หรือสิ่งของอื่น ๆ และสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้ เช่น สัญญาเช่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือคลื่นความถี่วิทยุ สัญญาเช่ามักจะระบุช่วงเวลาเช่าส่วนใหญ่มักจะเป็นการทำสัญญาแบบเดือนต่อเดือน
แล้วลักษณะของสัญญาเช่าล่ะมีกี่ลักษณะ ดาวรู้หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ งั้นเราไปถามดาด้ากันไหม
ไป
การเช่านะคะมีด้วยกัน 3 ลักษณะด้วยกันนะคะ 1. การเช่า 2. leasing 3. การเช่าซื้อค่ะ
สัญญาเช่าแบ่งออกเป็นสามลักษณะ ได้แก่ 1. การเช่า 2. ลิสซิ่ง และ 3. การเช่าซื้อ
งั้นไปรู้ถึงความหมายของมันกันเลยค่ะ
จ๊ะเอ๋สัญญาเช่าเป็นสัญญาที่มีอายุไม่เกิน 1 ปี หรือระยะเวลาที่สั้นๆนะคะ เช่น การเช่ารถยนต์ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ
การเช่าเป็นสัญญาเช่าที่มีระยะเวลาไม่นาน เช่น การเช่าโรงแรม การเช่าพื้นที่เปิดบูธเพื่อขายสินค้า การเช่ารถไปเที่ยว เป็นต้น
สัญญาเช่าลิสซิ่งเป็นสัญญาเช่าที่มีอายุมากกว่า 1 ปี เมื่อครบกำหนดสัญญาแล้วผู้เช่าอาจจะคืนสินทรัพย์ หรือว่าจะเก็บไว้ก็ได้
ลิสซิ่งหมายถึงสัญญาเช่าที่มีอายุเกินหนึ่งปี เมื่อครบสัญญาแล้วผู้เช่าจะคืนสินทรัพย์แก่ผู้ให้เช่า หรือจะทำสัญญาเช่าต่อก็ได้ เช่น เครื่องจักรในโรงงาน เมื่อครบสัญญาเช่าแล้ว อาจทำสัญญาเช่าต่อหรือไม่ทำสัญญาเช่าต่อก็ได้
สัญญาเช่าซื้อเป็นสัญญาที่มีอายุมากกว่า 1 ปี เมื่อครบกำหนดสัญญาแล้วสินทรัพย์นั้นก็จะตกเป็นของผู้เช่า เช่น สัญญาเช่ารถคันนี้นะคะ เมื่อครบกำหนดแล้วรถคันนี้ก็จะเป็นของเรานะคะ เรามาดูประเภทของสัญญาเช่ากันนะคะ ยัดหญิง สัญญาเช่ามีกี่ประเภทคะ
ยัดสัญญาเช่ามีกี่ประเภทเหรอ
สัญญาเช่ามี 2 ประเภทหญิง ประเภทที่ 1 คือสัญญาเช่าการเงิน และประเภทที่ 2 สัญญาเช่าการดำเนินงานค่ะ
สัญญาเช่ามีสองประเภท ได้แก่ หนึ่ง สัญญาเช่าการเงิน และสอง สัญญาเช่าดำเนินงาน
ยัดสัญญาเช่าการเงินคืออะไรเหรอ
เรามาดูสัญญาเช่าการเงิน สัญญาเช่าการเงินเป็นสัญญาที่โอนความเสี่ยงหรือผลตอบแทนให้กับผู้เช่าทั้งหมดนะคะ แล้วหญิง สัญญาเช่าการดำเนินงานคืออะไรหรอ
สัญญาเช่าดำเนินงานคือสัญญาที่ไม่ได้มีการโอน ความเสี่ยงและผลตอบแทนทั้งหมดหรือเกือบทั้งหมดให้แก่ผู้เช่าค่ะ
และสัญญาเช่ามีการบันทึกบัญชียังไงหรอหญิง
งั้นไปฟังสองกับมุกกันเลยดีกว่า
ไปกันเลย
ที่ 1 การบันทึกสินทรัพย์และหนี้สินตามสัญญาเช่าการเงิน กรณีไม่ได้รับรู้ดอกเบี้ยรอการรับรู้ ต้องเดบิตด้วยสินทรัพย์ตามสัญญาเช่าการเงิน และเครดิตด้วยหนี้สิน ตามสัญญาเช่าการเงิน กรณีที่ 2 การบันทึกสินทรัพย์และหนี้สินตามสัญญาเช่าการเงิน กรณีรับรู้ดอกเบี้ยจ่ายรอการรับรู้ ต้องเดบิตด้วยสินทรัพย์ตามสัญญาเช่าการเงิน และเดบิตด้วยดอกเบี้ยจ่ายรอการรับรู้ และเครดิตด้วยหนี้สินตามสัญญาเช่าการเงินค่ะ
เรามาดูการบันทึกบัญชีการจ่ายชำระในแต่ละงวดนะคะ เดบิต หนี้สินตามสัญญาเช่าการเงิน เครดิต เงินสด เรามาดูดอกเบี้ยจ่ายชำระในแต่ละงวดนะคะ เดบิต ดอกเบี้ยจ่าย เครดิต ดอกเบี้ยรอการรับรู้รายการค่ะ
ทุกคนซัมเมอร์นี้เราไปเที่ยวกันไหม
ไปสิ
ไปสิไปไหนดีล่ะ
ไปทะเลกันไหมล่ะ
ดีเลย
แล้วเราจะไปเกาะอะไรดี
เช่ารถตู้ไหม
น่าสนใจเหมือนกันนะ
โอเค งั้นเราติดต่อโชเฟอร์เลย
โอเค
ค่ะสวัสดีค่ะใช่คนขับรถตู้ไหมคะ พอดีว่าจะสอบถามเรื่องการเช่ารถตู้อะค่ะ ค่ะราคารถตู้ในการเช่ากี่บาทนะคะพอดีว่าจะไป เกาะสมุยอะค่ะ อืมโอเคค่ะแล้วก็จำนวนที่นั่งนี้มีประมาณกี่คนได้คะ อ๋อโอเคเลยค่ะค่ะแล้วเริ่ม อ๋อน่าจะไปประมาณช่วงเดือนเมษาค่ะ ค่ะค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวติดต่อค่ะสวัสดีค่ะ
น้องที่โทรมาติดต่อเรื่องรถตู้พี่ไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้มาทำสัญญาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นสัญญาการเดินทางนะครับ แล้วก็เป็นสัญญาการเช่านะครับน้องเช่าพี่5
ค่ะ
วันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค ก็ตามที่เราตกลงกันไว้พี่คิดวันละ300แล้วก็ไม่รวมค่าน้ำมันนะครับ
ได้ค่ะ
ครับเชิญเซ็นสัญญาได้เลยครับ แล้วก็มีพยานด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อย งั้นเดี๋ยววันเดินทางเราเจอกันนะครับ เดี๋ยวพี่ไปรับครับโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ คลิปสักครู่ก็เป็นการแสดงตัวอย่างของการเช่านะคะ
หญิงรถเราที่ทำสัญญากับลิสซิ่งนั้นจะหมดสัญญาเช่าแล้ว เราจะไปต่อหรือว่าเราจะหยุด
เช่าต่อดีกว่าไหมยังไงเอกสารแล้วก็ มีพร้อมอยู่แล้ว
ได้ได้
ไปปรึกษาเขาดีกว่า
ค่ะ และคลิปที่ผ่านมาก็เป็นการแสดงตัวอย่างของการเช่า leasing นะคะ
เอ๊ะ วันนี้ไปทำสัญญาเช่าซื้อบ้านดีกว่า อยากจะมีบ้านหลังใหม่แบบคนคนใหม่ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำสัญญาเช่าซื้อบ้านนะคะ คุณพนักงานมีอะไรแบบแนวคิดใหม่ๆให้ดิฉัน แบบราคาไม่แพงมากอะไรแบบนี้พอจะมีไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเรารอเอกสารสักครู่นะคะ เลขาดาว
นี่เอกสารนะคะ
นี่ค่ะก็เป็นสัญญาเช่าซื้อบ้านนะคะ แล้วก็มีอายุการผ่อน 10 ปีนะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ แล้วก็จะมีดอกเบี้ยเล็กๆน้อยๆค่ะ
อืมอย่างนี้ก็น่าสนใจสิคะเล็กๆน้อยๆนี่ประมาณเท่าไหร่ได้คะ
ก็ประมาณสัก 5%นะคะ
โอ้ลดได้อีกไหมอะคะ
ทางเราลดไม่ได้แล้วค่ะ
แล้วถ้าว่าเราจะผ่อนแบบว่า5-6 ปีแบบนี้ได้ไหมอะคะพอดีเงินพอมาค่ะ
ได้ค่ะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยค่ะ
โอเคค่ะงั้นทำสัญญากันเลยได้ไหมคะ
ค่ะเชิญลูกค้าอ่านสัญญานิดนึงนะคะ
ไม่ต้องอ่านค่ะรวย
ค่ะ
อืม
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปดูบ้านตัวอย่างได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
และคลิปที่จบไปเมื่อกี้เป็นลักษณะตัวอย่างของการเช่าซื้อนะคะ
ค่ะ และคลิปทั้งหมดก็เป็นทฤษฎีของสัญญาเช่านะคะ กุ๊กกับสองเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เพื่อนๆเข้าใจไหมคะ
เรามาชมบทบาทสมมุติเรื่องสัญญาเช่าของบริษัท PJ Group จำกัด กันได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะท่านประธาน
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีครับคุณแน็กเดี๋ยวผมฝากคุณแน็กติดต่อเลขาให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะนัดคณะกรรมการทุกคน แล้วก็พนักงานทุกคนด้วยประชุม เดี๋ยวประสานเลขาให้ผมด้วยให้ทำหนังสือแจ้งประชุมด้วยครับ
รับทราบค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ฮัลโหลเลขาดาด้าพรุ่งนี้ประธานต้องการที่จะประชุม ขอให้คุณได้จัดทำหนังสือแจ้งประชุม แล้วก็ส่งภายในวันนี้เลยนะคะ
เลขาเล็กนะคะ ฮัลโหล อ๋อ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ โอเค โอเคค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล ฝ่ายประชาสัมพันธ์ใช่ไหมครับ เดี๋ยวคุณช่วยส่งวิดีโอ Presentation ของบริษัทที่เราเพิ่งถ่ายทำกันล่าสุดให้ผมมา recheck หน่อยนะครับ ว่าผ่านหรือเปล่า โอเคหรือเปล่านะครับ ครับ ส่งให้ผมตอนนี้เลยครับ ทางเมลก็ได้ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ ได้ค่ะท่านประธาน เดี๋ยวหนูส่งให้ในเมลนะคะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าว คุณดาวส่งคลิปมาให้ผมดูแล้วเหรอ โอเค โอเคเนี่ยเดี๋ยวลองดูสักหน่อยดีกว่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท PJ Group จำกัดค่ะ พันธกิจของเรานะคะ ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ จัดส่งสินค้าตรงเวลาทำให้ลูกค้าพึงพอใจนะคะ
วิสัยทัศน์ของเรานะคะ สร้างความเป็นเลิศด้านผลิตภัณฑ์ สู่มาตรฐานสากลค่ะ
ก็สำหรับบริษัท PJ Group ของเรานะครับ ก็ได้ก่อตั้งเมื่อปี 2560 นะครับ โดยมีทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาทนะครับ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ได้มาเปิดนะครับ บริษัทสาขาย่อยที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับ โดยมีผมนะครับเป็นประธานบริษัทคนปัจจุบันนะครับ แล้วก็ได้มีการพัฒนาสานต่อมาเรื่อยๆนะครับ โดยมีประเทศลาวนะครับเป็นตลาดหลักของเรานะครับ เราจะส่งออก ไปที่ประเทศลาวกำไรหลักๆของเราก็ได้มาจากประเทศลาวนะครับ แล้วก็ในปัจจุบันนี้เราได้มีการนำเข้าปลาซาบะนะครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เข้ามาแปรรูปในโรงงานของเราด้วยนะครับ ก็บริษัทของเราถือว่ามีกำไรต่อเนื่องมาตลอดทุกปีจนถึงปัจจุบันนะครับ อ๋อลืมไปวันนี้มีประชุมนี่ เดี๋ยวไปประชุมก่อนดีกว่า ครับเชิญครับ
ขออนุญาตนะคะท่านประธาน
ครับ มีอะไรครับเลขา
คือตอนนี้นะคะได้เวลาประชุมแล้วนะคะพนักงานทุกคนรออยู่ที่ห้องประชุม
ครับโอเคขอบคุณมากครับครับไปเดี๋ยวนี้ครับ
ท่านประธานไปประชุม
ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาววดายโกะนะคะ ชื่อเล่นชื่อดาด้านะคะตำแหน่งเลขานุการค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรดาแดงพเนินค่ะ ชื่อเล่นชื่อนิ่งแน็ก ตำแหน่งฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวดวงดาวลำละเอียดชื่อเล่นชื่อดาว ตำแหน่งหัวหน้าบัญชีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิสาชันแท้ชื่อเล่นชื่อปุ๊กค่ะ ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการผลิตค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนัชนกศรีสุข ชื่อเล่นชื่อสองแผนกฝ่ายจัดซื้อค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชาเสะชื่อเล่นชื่อยัดนะคะตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย HR ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคณิษฐาเสาทอง ชื่อเล่นชื่อหญิงค่ะ หัวหน้าฝ่ายการตลาดค่ะ
และผมว่าที่ร้อยตรีอนุพงศ์เกิดสุข ประธานกรรมการบริษัทครับ ครับในส่วนของที่ผมนัดมาประชุมวันนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะชี้แจงให้หัวหน้าแผนกทุกฝ่ายรับทราบนะครับว่า เรื่องแรกบริษัทของเรานะครับ จะทำการไปออกบูธนะครับ เปิดบูธที่เซ็นทรัลหาดใหญ่นะครับ เรื่องนี้ผมจะมอบหมายให้ทางหัวหน้าฝ่ายการตลาดนะครับ ไปจัดการไปติดต่อนะครับกับเซ็นทรัลนะครับ แล้วก็จะชี้แจงรายละเอียดให้ผมด้วยว่ามีข้อมูลรายละเอียดยังไงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่สองก็คือผมจะสอบถามในส่วนของ สัญญาเช่าแบบ leasing นะครับของบริษัทของเรา ตอนนี้นะครับจากข้อมูลที่ผมได้มาก็คือใกล้จะครบสัญญาแล้วนะครับ จะมาถามความเห็นพวกคุณทุกคนว่า เราเนี่ยจะทำการเช่าแบบ leasing ต่อไปหรือไม่นะครับ หรือว่าเราควรจะหยุดเช่าแค่นี้นะครับ ขอความเห็นพวกคุณทุกคนหน่อยครับ
เช่าต่อไปดีกว่าค่ะ
โอเค ผมเหตุผลอะไรทำไมถึงต้องเช่าต่อครับ
สัญญาเดิมมันก็ดีอยู่แล้วนะคะ เอกสารแล้วอะไรเราก็พร้อม
โอเค ได้ งั้นก็ตัดสินใจเช่าแบบ leasing ต่อนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่3นะครับ ผมตัดสินใจว่าเราจะซื้อรถนะครับขนส่งอาหารแช่แข็งคันใหม่นะครับ ซึ่งคันเดิมเนี่ยที่มีอยู่แล้วเนี่ยขนส่งไม่พอนะครับ ผมได้พิจารณาแล้วว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อรถแช่แข็งคันใหม่เนี่ยมันอาจจะเพิ่มนะครับในส่วนของการขนส่งให้เราได้ อาจจะเพิ่มกำไรแล้วก็ยอดขายให้เราได้เพิ่มขึ้น อันนี้ผมจะให้ฝ่ายจัดซื้อนะครับหัวหน้าฝ่ายจัดซื้อไปทำการติดต่อที่โชว์รูมให้ผมด้วยนะครับ ว่ามีรายละเอียดแล้วมีข้อมูลยังไงนะครับ ครับวันนี้ก็ขอปิดการประชุมเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาติดต่อเรื่องอะไรคะ
ติดต่อเช่าบูธโปรโมทสินค้าค่ะของทางเซ็นทรัล
ค่ะ
เราสามารถลงสินค้าได้ตรงไหนบ้างคะมีที่ว่างให้เราไหมคะ
ในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะอยู่ในชั้น G ค่ะเราจะมีล็อกในการเช่าให้อยู่นะคะสามารถที่จะนำสินค้ามาตั้งได้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ในส่วนของรายละเอียดนะคะก็คือ ทางเซ็นทรัลนี่คะจะจัดแบบ งานประมาณ3วันค่ะแล้วก็ ถ้าทำสัญญาเช่ากับเราก็จะวันละ7,000 บาทค่ะถ้าสะดวกทำสัญญาวันนี้ก็สามารถเซ็นสัญญาได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
นี่นะคะคุณลูกค้าอ่านรายละเอียดสัญญาให้เรียบร้อยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการแบบมีปัญหากันทีหลังนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเช่าซื้อรถค่ะขอรายละเอียดการเช่าซื้อด้วยค่ะ
มีการผ่อนประมาณระยะเวลา7 ปีถึง 10 7 ปีถึง 10 ปีค่ะ แล้วก็มีดอกเบี้ย 10%ค่ะ ลูกค้าสนใจไหมคะ
สนใจค่ะ
เรามาทำสัญญากันเลยไหมคะ ค่ะลูกค้าเซ็นตรงนี้นะคะ แล้วเรื่องวันรับรถลูกค้าจะมารับประมาณวันไหนคะ
ประมาณอาทิตย์หน้าค่ะเดี๋ยวติดต่อกลับไป
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ครับเชิญครับ
ท่านประธานคะมีข้อเสนอนะคะว่าพรุ่งนี้มีการประชุม บ่ายโมงนะคะเริ่มการประชุมบ่ายโมงค่ะ
โอเคครับ แล้วข้อสรุปทุกแผนกแล้วใช่ไหมโอเคครับ
ใช่ค่ะ
ได้ครับรับทราบ โอเคครับทุกคนผมได้ ข้อมูลมาว่าทุกท่านได้ไปทำการติดต่อ ข้อมูลให้ผมแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตทราบรายละเอียดก่อนครับในส่วนของเรื่องเซ็นทรัลว่าไงบ้างครับ
ค่ะ ในหนึ่งวันนะคะเขาจะเก็บค่าที่นะคะ7,000 บาทนะคะ แล้วก็ได้เซ็นสัญญากับทางเซ็นทรัลเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคครับวันละ7,000เลยครับ
ค่ะ
แล้วบูธเราอยู่ที่ชั้นไหน
ชั้น G ค่ะ
ชั้น G ใช่ไหมโอเคได้ครับแล้วในส่วนของการ เช่าซื้อรถล่ะครับเป็นไงบ้างรายละเอียด
เช่าซื้อรถนะคะรายละเอียดก็คือ อายุการเช่าซื้อนะคะ7 ถึง 10 ปีแล้วก็ดอกเบี้ย 10%ค่ะ
โอเคครับค่ารถเท่าไหร่ครับราคาปีนึงเท่าไหร่
ประมาณ800,000
800,000ใช่ไหมครับโอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้ที่มาประชุมกันครับขอปิดการประชุมเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีค่ะ
บทบาทสมมุติของบริษัท PJ Group จำกัด วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ
จบแล้วครับ ปิดกล้องปิดกล้อง